ค่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในเรื่องของการวิเคราะห์นะคะ แล้วก็นำเสนอข้อมูลเชิงคุณภาพด้วยแผนภาพค่ะ ซึ่งในคาบที่แล้วนะคะ เราก็นำเสนอข้อมูลด้วยแผนภาพเช่นเดียวกัน แต่จะเป็นในเรื่องของแผนภาพ รูปภาพนะคะ มาในชั่วโมงนี้นะคะ เราจะมานำเสนอ ข้อมูลนะคะด้วยแผนภาพเป็นรูปวงกลมนะคะค่ะ อันดับแรกนะคะ เรามารู้จักความหมายของแผนภูมิวงกลมก่อนนะคะ แผนภูมิวงกลมนะคะ หรือ Pie chart นะคะ ก็คือแผนภูมิที่แสดงด้วยรูปวงกลมค่ะ ด้วยแบ่งวงกลมออกเป็นส่วนๆนะคะ จากจุดศูนย์กลางของวงกลม เป็นการนำเสนอนะคะ ที่ต้องการเปรียบเทียบ ปริมาณของข้อมูลค่ะ ซึ่งพื้นที่วงกลมนะคะ เราจะแทนปริมาณของข้อมูลต่างๆนะคะ ซึ่งในการนำเสนอในครั้งนี้จะนิยมคิดข้อมูลนะคะ ให้อยู่ในรูปของแบบร้อยละนะคะ ซึ่งในแผนภูมิวงกลมเนี่ยค่ะ มันจะเหมาะสมกับข้อมูลที่เราจะต้องทำการแบ่งสัดส่วนออกเป็นส่วนย่อยๆนะคะ เพื่อที่จะให้การเปรียบเทียบเนี่ยดูได้อย่างชัดเจนมากขึ้น อันนี้คือการนำเสนอข้อมูลในรูปแผนภูมิรูปภาพค่ะ ค่ะ ในแผนภูมิรูปภาพวงกลมนะคะ เราจะนิยม ใช้เมื่อต้องการเปรียบเทียบจำนวนย่อยๆค่ะ กับจำนวนทั้งหมด พร้อมกับเปรียบเทียบจำนวนย่อยๆนะคะ ด้วยกันเองนะคะ เหมาะแก่การนำเสนอข้อมูลประเภทแบบจำนวนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะคะ มากกว่าแผนภูมิอื่น นะคะ ก็คือถ้ามีส่วนย่อยเยอะ มันก็จะมีการเปรียบเทียบได้มากขึ้นนะคะ ในการนำเสนอข้อมูลนะคะ ด้วยแผนภาพวงกลมนะคะ ซึ่งจะเป็นแผนภูมิที่แสดงด้วยวงกลมนะคะ โดย การ แทนปริมาณของข้อมูลทั้งหมดด้วยพื้นที่ในวงกลม1นะคะ และแบ่งพื้นที่ในวงกลมจากจุดศูนย์กลางนะคะ ออกเป็นส่วนของวงกลมด้วยตรงนี้ นะคะ ค่ะ คราวนี้เรามาดูส่วนประกอบนะคะ ของแผนภูมิวงกลมนะคะ มีดังนี้นะคะ 1เลยคือชื่อเรื่องนะคะ ชื่อเรื่องเนี่ยมีไว้เพื่อทำอะไร มีไว้เพื่อบอกว่าแผนภูมิวงกลมนี้ นะคะ เขาได้แสดงรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องอะไร เมื่อไหร่ แล้วจะเขียนไว้เหนืออยู่หรืออยู่ใต้ภาพก็ได้นะคะ ในการนำเสนอข้อมูลในรูปแบบของวงกลมเนี่ย เขาก็จะมีชื่อเรื่องนะคะ แล้วก็แบ่งออกเป็นสัดส่วนได้อย่างชัดเจน ส่วนรูปวงกลมค่ะ รูปวงกลมนะคะ ก็จะถูกแบ่งพื้นที่ออกเป็นส่วนๆค่ะ แสดงรายละเอียดที่สอดคล้องกับชื่อเรื่องค่ะ 3นะคะ ก็จะเป็นแหล่งที่มาหรือแหล่งข้อมูลค่ะ เพื่อให้ทราบว่าข้อมูลนั้นเนี่ยได้มาจากแหล่งใดเพื่อความน่าเชื่อถือแล้วก็สะดวกในการค้นคว้าต่อไปค่ะ ซึ่งในอย่างที่3เนี่ยแหล่งที่มาค่ะ เหมือนเป็นการให้เครดิตนะคะสำหรับผู้ที่ให้ข้อมูลกับเรานะคะ เพื่อที่จะให้ มีความน่าเชื่อถือมากที่สุดนะคะ ในการเก็บข้อมูลแล้วเราจะไม่มีการเมคข้อมูลขึ้นมาเพื่ออะไร เพราะเมื่อเวลาที่มีคน หลังนะคะ ภายหลังเนี่ยไปทำการตรวจสอบหรือไปขอข้อมูลเนี่ย มันจะทำให้ข้อมูลเนี่ยคลาดเคลื่อนไปนะคะ ต่อมาเป็นในเรื่องของการเขียนแผนภูมิวงกลมค่ะ หลักของการเขียนแผนภูมิวงกลมนะคะ ก็จะมีขั้นตอนการเขียนดังนี้ค่ะ เพราะว่าอะไรนะคะ 1นะคะ ในการที่เราจะหาปริมาณของข้อมูลทั้งหมดเนี่ย และให้ปริมาณของข้อมูลทั้งหมดนะคะ แทนมุมรอบจุดศูนย์กลางนะคะ ซึ่งมีขนาด 360 องศาค่ะ 2. นำปริมาณของข้อมูลแต่ละประเภทค่ะ มาเทียบหาขนาดมุมที่จุดศูนย์กลางของวงกลมค่ะ 3. เขียนรูปวงกลม แล้วก็ลากรัศมีของวงกลมเพื่อแบ่งพื้นที่ของรูปวงกลมนะคะ ออกมาเป็นส่วนๆค่ะ ตามขนาดของมุมที่จุดศูนย์กลางของวงกลมที่หาได้ค่ะ อันนี้คือวิธีการเขียนแผนภูมิวงกลมนะคะ มันก็จะมีลักษณะขั้นตอนการเขียนที่ต้องสอดคล้องกับข้อมูลที่เราได้มานะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเก็บข้อมูลมา เราจะต้องดูเลยว่าข้อมูลชุดนั้นเนี่ยที่เราหามาเนี่ยมันเหมาะสมกับแผนภูมิอะไรมากที่สุดนะคะ หมายเหตุค่ะ 1นะคะ ข้อมูล 1% นะคะ เราจะคิดขนาดของมุมที่จุดศูนย์กลางนะคะ ของวงกลมเนี่ยก็คือ 3.6 องศา ตัวนี้นะคะเราก็จะคิดมาจากการที่เอา 360 องศาค่ะ ซึ่งเป็น 1 วงกลมมีขนาด 360 องศา และหารด้วย 100% ค่ะ ซึ่ง 100% ก็หารออกมาแล้วก็จะได้อยู่ที่ 3.6 องศาค่ะ 2 เราจะไม่นิยมเขียนขนาดของมุมลงในแผนภูมิค่ะ แต่นิยมจะเขียนตัวเลขแสดงปริมาณจริงของข้อมูลหรือร้อยละของข้อมูลแต่ละประเภทค่ะ หมายความว่า เวลาเราจะเขียนข้อมูลย่อยๆลงไปในแผนภูมิวงกลมนี่ค่ะ เราจะไม่เขียน ขนาดของมุมลงไป ส่วนมากเขาจะเขียนออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะว่า 1 รูปมีเท่ากับ 360 แล้วก็มี 100% ครบพอดี คราวนี้เรามาดูข้อดีของแผนภูมิวงกลมค่ะ ข้อดีของแผนภูมิวงกลมนะคะ ก็คือการสื่อความหมายว่าแต่ละ ชิ้นเนี่ยเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ทั้งหมดนะคะ แล้วก็เป็นความคุ้นเคยของคนส่วนมากค่ะ ต่อมาที่เป็นข้อเสียของแผนภูมิวงกลมค่ะ ก็คือการเปรียบเทียบขนาดของแต่ละชิ้นส่วนค่ะทำได้ยากนะคะ เพราะเนื่องจากเวลาเราเปรียบเทียบมุมหรือพื้นที่ด้วยตาเปล่าเนี่ย มันก็จะมีความ ไม่แม่นยำนะคะ ตรงนี้ ค่ะ คราวนี้เรามาดูที่ตัวอย่างกันค่ะ ในการวิเคราะห์และก็การนำเสนอข้อมูลในรูปแบบของแผนภูมิวงกลม จากแผนภูมิวงกลมนี้นะคะ เราก็แสดงค่าใช้จ่ายรายเดือนของเกมนะคะ สิ่งแรกนะคะ เรามาดูจากข้อมูลซิว่า ครบตามจากส่วนประกอบที่เขาให้มาหรือไม่ สิ่งแรกเลยคือดูที่หัวข้อค่ะ หัวข้อคือแผนภูมิ แสดงค่าใช้จ่ายรายเดือนของเกมนะคะ ในนี้ใน1วงกลมจะมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีเงินเก็บสะสม เงินค่าอาหาร เงินค่าลงทุนทำธุรกิจ เงินค่าผ่อนบ้าน แล้วก็ค่าเสื้อผ้าค่ะ ซึ่งใน1วงนี้มันจะต้อง ครบ 100% นะคะ เราก็ทำการลองบวกกันว่ามันได้ 100% จริงไหม 5 บวก 30 ได้เป็น 35 35บวก10เป็น 40 45นะคะ45บวก35เป็น80 80บวก20เป็น100ค่ะก็ครบ 100% พอดีค่ะเดี๋ยวเราลองมาตอบคำถามกันนะคะหรือมาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์กันก่อนนะคะ ค่ะในที่นี้นะคะเราก็จะให้เกมนะคะมีรายได้นะคะเดือนละ 15,000 บาทค่ะซึ่งถ้าเราคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ 100% เนี่ยเราจะคิดเป็นเงินทั้งหมดคือ 15,000 บาทแต่ถ้าคิดเป็น 1% คิดเป็นเงินก็จะอยู่ที่150 บาทค่ะทีนี้เราลองมาคิดในแต่ละค่าใช้จ่ายของเกมสิคะว่าเขาเนี่ยได้ใช้จ่าย อะไรไปบ้าง นะคะแล้วคิดเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่นะคะอย่างแรกเลยคือค่าอาหารค่ะก็อยู่ที่ 30% นะคะเราก็ทำยังไงถึงจะได้คิดค่าเป็นเงินออกมาเราก็นำ30นะคะ คูณด้วย150หรือจะเอา30ส่วนด้วย100และคูณด้วย 15,000 ก็ได้ค่ะแต่ในที่นี้เรากำหนดมาให้แล้วว่า 1% มีค่าเท่ากับ150 บาทเราก็นำ30คูณด้วย150เลยค่ะก็จะได้จำนวนเงินออกมาก็คือ 4,500 ค่ะ ต่อไปการลงทุนทำธุรกิจก็จะเป็น10คูณกับ150ค่ะ ก็จะได้เป็น 1,500 ค่ะ ไปเป็น35ค่ะคูณกับด้วย150ก็จะได้เป็น 5,250 ค่ะ ต่อไปค่าเสื้อผ้าค่ะก็จะเป็น20คูณกับ150ก็จะเท่ากับ 3,000 และสุดท้ายค่ะก็คือเก็บสะสมก็คือ5คูณกับ150ค่ะ ก็จะเป็น750 บาทค่ะ ค่ะในส่วนตรงนี้นะคะเราก็ต้องรวมกันซิว่ามันได้เท่ากับ 15,000 หรือไม่นะคะก็รวมแล้วนะคะในที่นี้ก็ได้เท่ากับ 15,000 บาทค่ะ มันก็จะ ตรงกันพอดีนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาตอบคำถามกันค่ะ เกมจ่ายค่าอะไรมากที่สุดและคิดเป็นเงินเท่าไหร่นะคะจากอันนี้นะคะก็ค่าที่มากที่สุดก็คือค่าผ่อนบ้านค่ะเราก็ สามารถเติมไปได้เลยนะคะค่า ผ่อน บ้านค่ะ แล้วเขาถามว่าและคิดเป็นเงินเท่าไหร่คะก็คิดเป็นเงิน 5,250 บาทค่ะ เกมจ่ายค่าอาหาร มากกว่าค่าเสื้อผ้า กี่บาทคะเราก็นำมาทำอะไรกันถ้าถามว่ามากกว่าคือเอามาลบกันก็คือค่าอาหารเนี่ย คือเท่าไหร่คะ 4,500 บาท 4,500 บาทค่าเสื้อผ้าก็คือ 3,000 บาทเพราะฉะนั้นใช้ 4,000 ลบกับ ตรงนี้นะคะ 4,500 นะคะ ลบกับ 3,000 ซึ่งเป็นค่าเสื้อผ้านะคะ ก็จะได้เป็น 1,500 ค่ะ ค่ะ เกมมีเงินสะสมเดือนเท่าไหร่คะ ก็คือ 750 บาท เกมลงทุนทำธุรกิจในแต่ละเดือนเป็นเท่าไหร่คะ ก็คือ 1,500 บาทค่ะ อันนี้ก็เป็นการตอบคำถามนะคะ จากแผนภูมิรูปภาพค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เกี่ยวกับการวิเคราะห์และก็นำเสนอข้อมูลในรูปแผนภูมิรูปภาพ แต่จะเป็นในรูปแผนภูมิวงกลมนะคะ ซึ่งแผนภูมิวงกลมนะคะ จะเหมาะแก่การใช้กับข้อมูลที่มีลักษณะในเรื่องของการเปรียบเทียบ มีส่วนย่อยๆนะคะ เหมาะแก่ข้อมูลที่เป็นในเรื่องของค่าใช้จ่ายในข้อมูลแบบกำกับภาษี หรือว่าในสิ่งที่เราชอบนะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอนักเรียนนะคะ มีความสุขกับการเรียนออนไลน์ ดูแลรักษาสุขภาพ และพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ